นี่นะคะ ก็ ลูกของยายแตงโมนะคะ เพื่อนก็จากเณรนะคะ ก็จะบวชเป็นพระนะคะ ผู้เห็นหลานเนี่ยไทยเป็นผู้ชายนะ มันละของกว่าควายไทย นี่ นี่ เฮ้ย เงินอยู่กระเป๋านะ เสื้อเห็นนั่นเนี่ย
ใช่เปล่า
นี่ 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 เออ ใส่ผู้ชายผู้มันละง่าย เออ เออ นั่นล่ะ
ไม่อยากไป
ปะเจ้ามือก็ได้เหรอเอ้ย ปะเจ้ามือก็ได้น่ะ เออ จักเบนได้เงินน้อยอยู่บ่ จะแหละไว้ไปซื้อบาตรนะ ยามคืนบวชเสร็จนะ มีไหมแบงค์ 500 มีไหม
น่ะ อยู่ในรถ เดี๋ยวค่อยเอา เยอะๆ
โอเค
คือไอ้บาทเดี๋ยวนะ
จักนั่นแล้วยังเหรอ เออ เพราะมาจกเอาไปเฮ้อป้าหน่อยเนี่ย ป้าดาเพิ่นฝากมา นี่เนี่ย
ป้าดา
มันได้อยู่ นี่มันได้อยู่ข้างนี้ ข้างนี้เงิน 100 เราฝากมาที่เลย อันนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ได้ ป้าหน่อย ป้าหน่อย อันนี้ป้าดาฝากมาโมบุญด้วยจ้ะ ของป้าดานะคะ อยู่จำปาดงนะ เพื่อนก็มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ ก็มาฝาก ผู้ก็ได้อยู่ หากันเนี่ย เนี่ยชูแหนนเห็นนะก็เอ็ดยงๆ เอา
เจ้านางน้อย มาผูกแขน บอกให้เจ้ามาผูกแขน
เออ ฮะนะก็เฮอเขา
บอกคณะกูมาผูกแขนหน่อย
ถ้าปะเงินเสร็จแล้วก็เขาผูกเฮอก็ได้ ปาน มันระบุแล้วนะ มันเนาะ
เธอมาผูกเลย มาเธอเลย มาผูกแน่ ไปทางโน้น
กันก็ไม่ได้ว่าเราไปเละน้ำเบนอยู่ แล้วก็เอานะ
<laughs>
โอ้ ฟาน นี่นะทุกคน เออเฮากันยังละปนบาทเชื่อยามผมได้เบนเอ้ย โอเค เออแม่นเฮอบ่เอนะผู้เฮอ
เปลี่ยน
เอออาย่าอาชิก็ฝากมาด้วยนะคะ ผูกแขนให้หลาน
หลานนะคะก็
ให้หลานเนน
ให้หลานเนน
ใช่
หลานเนน อันนี้ก็จะเป็น
ก็มีย่าอาชีแล้วก็ ป้าดานะคะ ก็ฝากมาผูกแขนด้วยนะคะ
ขอเป็น
เออ จับแขนเอา
เอาเบอร์นั้นก็ได้ เอาเบอร์นั้นมามุกผูกก็ได้ เป็นจิตเป็นการเขาก็ตาเขาลูกแล้ว
ไปนั่งก่อนฉันจะถ่ายรูปให้เธอนี่
เว้าแน่ได้ค่ะ เขาช้าเขา มีป้าหน้าสาวแล้วคนค่ะอาศัย
คนห้อยพระจะบุกไปน้ำ
บังคับเนาะอันนั้นก็
นะคะเราก็เตรียมรถนะคะ ไปไหว้พระแล้วไปกราบเลยลูกกราบเลยครับ ไปเลยครับ ที่ครับเออจะซื้อหลอดให้เฮ้ยฮะอื้อหือ เขินเนี่ย นะคะเราก็จะไปกัน ก็เป็นพิธีบวชเล็กๆนะคะเนาะก็เฉพาะเครือญาตินะคะ ไปกันเนาะ ด้านนี้ พ่อเป่า พ่อเหรออะไรกัน ลงกล้องเหรอ
แม่เบนก็ไปพูดของพ่ออย่าช่วย พ่อก็มาพูดของเบน
โอ้
ไปถ่ายรูป
ไม่ที่หลงน่ะคือคอยย้ายกล้องคอยย้ายของเบนขยับมาให้มันตรงหน้าจุกเธอน่ะนะ
พอปรากฏทำไมเป็นรูปบีเอ็ม แม่เบนก็พูดใหญ่
โอ้ หมดแล้ว
โอเคค่ะก็มีการลงกล้อง
บดีตั้งใกล้กัน อ่ะอยากกินน้ำกินน้ำเลยลูก โอ้ย โอเคนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่เอามาให้กิน
แกงหน่อไม้ก็แซ่บแต่ได้สวย แกงหน่อไม้ชื่อหมูนะแซ่บเลย
มายังออกมาโห
อืม โอ้
แม่แม่
เราก็จะร่วมเดินทางกันไปนะคะเนาะทำพิธีที่วัดบ้านน้องไผ่เนาะที่สกลนครนะคะ เราก็จะเดินทางไปที่นู่นนะคะ ก็หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นวัดตรงนู้นก็รอดูรอชมได้นะคะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ